นะ ฟ้าลงเลยไหม
ลงหน่อยก็ได้
แล้วไหม
เริ่มมีแสงนะครับแต่ยังไม่มีเสียง เริ่มมีแสงครับแต่เสียงยังไม่มีครับ นี่ถ่ายให้ดูสิดูแสงนะครับ สรุปว่ารถปั่นใช่ไหมครับรถตีดินใช่ไหมครับ เหลือเก็บรายละเอียดอีกคืนนี้เครื่องเสียงกับชุดแอร์ต้องเสร็จครับ รถตีดินโชควีนช่างครับ นี่เราเปิดระบบไฟนิดนึงครับ พอดีช่างไฟมา เทสระบบไฟหน่อย ฝากผลงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยครับ โชควีนช่างครับรถตีดินครับ ถ้าต้องการรถเกี่ยวข้าวก็ได้ครับ เราทำได้ทุกอย่างครับ รถตีดินรถเกี่ยวข้าวได้หมดครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้วันที่วันศุกร์ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ โชควินช่างก็กำลังเกี่ยวระบบรถตี ตีดินครับตีตะขาบ ตัวนี้จะเป็นสเปค พี สิบเอ็ด ครับ พี สิบเอ็ด ที ครับแล้วก็ปั๊มเป็นยี่สิบสองครับ แล้วก็ตัวเดินเป็น สองร้อยครับ ใบเป็นใบใบแท็กใบเรียบครับ เป็นใบของ รถเกี่ยวข้าวครับพอดีเจ้าของเขา เอารถของรถเกี่ยวข้าวมาใส่ครับ อะไรตัวนี้เป็นเจ้าของซื้อมาให้ครับ ก็มีเครื่องมีเกียร์ มีปั๊มมีตัวเดินโซ่โรลเลอร์ พร้อมหัก เราลองปิดลองปิดไฟไฟตาหนึ่งลองปิดไฟตาดิเอาแต่ไฟรี่อย่างเดียว เอาไฟสว่างสว่างปิดเลย อย่าดูความมืดนะ เออทีนี้ ข้างล่างล่ะ ข้างล่างได้จะรีบป่ะ
เอาลงไง
มันมีมีซ่องอยู่ไหมล่ะ
อืมมีช่องข้างล่างข้างบนคือก็เอาลงกลับไปไฟดิ้ง
อ๋อพี่ท่อไอ้ไฟที่เกี้ยวไอ้ไฟนี่
อ่ะบนเป็นไฟรีไง
อืมเอามือไปดิ
เอาเอารีมืดไอ้บนไม่เอามาแล้วเลย
ก็ได้เอาอะไรนะ
ไม่ใช่เอาบนเอาเป็นไฟไฟดึงเดียวไง
ได้ก็ต่อใหม่
เออต่อไม่อ่ะ เอารีก็รีเดียวที่ไอ้ตัวบนไม่เอา
ได้ก็ต่อใหม่
เออแค่ดึงเอาเป็นไฟรีอ่ะ
ได้ได้
สลับไส้ใช่ไหม ต้องการให้มันมืดไง นี่ผมข้างในครับยังไม่เสร็จครับ
ไม่ไกลปะเดี๋ยวก็เจ็บไหม
เดี๋ยวให้ข้างในเสร็จกันครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีนึง
หนึ่งไอ้ไอ้นี่สายอะไรเนี่ย
โอเคครับฝากผลงานนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ